สวัสดีครับเดย์ทุกที่ครับผมนะฮะวันนี้นะครับผมเรามีนัดส่งพระธำมรงค์นะครับ ตอนนี้เรามาที่ไหนเนี่ย ธัญบุรีนะโอ้โหเดินทางมาไกลมากต้องบอกว่าผมมาส่งให้นะแต่ว่าก็เติมน้ำมันให้ผมถ้าคนอยู่ต่างจังหวัดก็ตั๋วเครื่องบินให้ผมได้เลย นะครับผมนะเดี๋ยวไปส่งให้นะครับ อ่าแล้วก็พี่ๆท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะวันนี้ผมมาส่งเป็นสำริด เลขเก้าห้าตัวนะครับโค้ดเก้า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 โอ้ยเลยนะฮะก็เดี๋ยวไปรอดูบรรยากาศกันนะครับเป็นพี่สาวท่านหนึ่งไม่รู้ว่าจะถ่ายเห็นหน้าพี่เขาได้หรือเปล่านะแต่ว่า เดี๋ยวผมก็ถ่ายผมอยู่แล้วโอเคนะครับ ไปเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับว่าความเป็นไปเป็นมาของการที่เขาเนี่ย มาซื้อขายซื้อ บูชาเขาเรียกบูชา มาบูชาพระธำมรงค์เนี่ยเขาศรัทธาอะไรยังไงนะครับและพี่คนนี้นะครับโดนโกงด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไป คุยกับพี่สาวท่านนี้กันนะครับผมไปกันเลยไปครับผมตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับก็ให้พี่สาวได้ชม นี่วัตถุมงคลเราส่งจริงนะครับต้องบอกพี่พี่สาวเนี่ยเขาโดนโกงไปแล้วรอบหนึ่งถูกไหม
ใช่ค่ะ ได้ ได้ทำลงเป็นครึ่งวงแล้วมั้ง
โอ้ยพี่น่าเสียดาย
หรือหนึ่งวงบางรุ่นไหมหรือยังไงเขา
น่าจะน่าครึ่งวงอ่ะพี่
ขาดความขาดความรู้แล้วก็
ไม่รู้ใช่ใช่ไม่เป็นไรครับ
เพราะความไม่รู้
ส่วนอันนี้พี่ถ้าถ้าจะจองไว้ก็จองได้ครับไม่เป็นไรเห็นตอนนั้นพี่อยากได้สองวง
อ่า ค่ะ
ก็เลยติดมา
เดี๋ยวพี่
แต่ว่าถ้ากรอบธำมรงค์อ่ะถ้าพี่สนใจก็เดี๋ยวบอกได้มันมีกรอบเฉพาะของเขาเลย
อ๋อ
กรอบที่อาจารย์เขาทำออกมา
อือฮึอือฮึ
แต่ว่าหาเริ่มหายากแล้ว หายากมากด้วย
อืมค่ะ ได้เดี๋ยวว่ากันติดเนี่ย
ได้ครับเออ
มีปัญหามีปัญหามีปัญหาแทรกตลอดเลยอะ
ลองขอดูพี่เผื่อจะดีขึ้น
เนาะ อืมตอนนี้พี่ก็ เครียดเลยนะ พี่เครียด
ครับผมตอนนี้ก็ส่งมอบแล้วนะครับแล้วก็พี่สาวโอนเงินมาเรียบร้อยนะครับผมก็อยากให้พี่สาวบอกหน่อยว่าซื้อของของผมเนี่ยได้ของจริง คือเราไม่ได้เป็นโจรอยู่ในออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยคือพี่สาวเขาเจอคนที่เป็นโจรจริงๆนะครับก็คือ
อือฮึ
โดนไปเกือบสองหมื่นนะ ก็วันนี้ก็คือถ้าทุกท่านที่อยู่แบบไกลๆผมก็ถ้าเติมน้ำมันให้ผมก็ไปส่งนะต่างจังหวัด <laughs> ก็ให้พี่สาวยืนยันให้หน่อยนะครับนี่ครับก็ส่งแล้วเรียบร้อยครับผม
<laughs> ค่ะ โอเค ก็ถือว่าขอบคุณน้องเขาอะนะคะที่ที่มีความจริงใจ ในการที่จะให้ของแท้
ครับ
ของที่มาจากอาจารย์จริงๆไม่ไม่โกหกไม่หลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจก็ถือว่า ก็อาจจะขอเป็นน้องคนหนึ่งในอนาคตที่เราจะต้องแบบ
อ๋อขอบคุณมากครับ ได้เลยครับ
ร่วมงานกันหรือว่ามีอะไรดีๆแบ่งปันกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็ยินดีก็ดีใจที่ได้เจอนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ได้เลยครับ ครับผมขอบคุณครับโอเคครับวันนี้ไอเฮเดลาไปก่อนนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามนะครับท่านที่สนใจวัตถุมงคลก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ